อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้วต้องเศร้าเรื่องไง อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อโดนเธอทิ้งแล้วแล้วมันยังไง โลกยังเหมือนเดิม
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว You Five Things นะฮะวันนี้วินแวมขออาสาพามาบุกกองถ่าย MV ครับผมซิงเกิลล่าสุดเพลงที่ ห้า แล้วนะฮะกับเพลงอกหักแล้วไงนั่นเองนะฮะบรรยากาศภายในกอง MV จะเป็นยังไงบ้างตามไปดูกันเลยครับผม
ไม่ได้หายไป ยังหายใจ บังเอิญไปมัวจีบกับโต๊ะข้างๆอยู่ ได้เจ้าชู้ไม่ต้องแค่ใครแล้ว อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้วต้องเศร้าเรื่องไง อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อโดนเธอทิ้งแล้วแล้วมันยังไง
ครับผมและตอนนี้ฮะผมอยู่กับตูนแวมนะครับผมเป็นไงบ้างบรรยากาศในการถ่าย MV วันนี้เล่าให้ฟังหน่อย
สาวๆเยอะมากเลยครับผมรวมถึงทีมงานของเรานี่สวยทุกคนครับผม
เออ
จะมีอยู่สองคนทุกคนคงจะรู้จักดีครับผมคนย่นๆกับคนอ้วนๆเอาพูดแค่นี้พอ
ครับ คนไหนครับ รู้เลยใช่ไหม
รู้เลยครับ
เออบรรยากาศเป็นไงสนุกสนานคึกคัก
โอ้คือคืนครับผมตามเต็มไปด้วยปาร์ตี้ที่แบบฟุ้งฟริ้งงุ้งงิ้งเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากครับผม
เพราะว่า อ๋อ ถูกอร่อยเฟี้ยวฟ้าวนะ
อ่ะโอเคก็โอเคอ่ะครับผมก็คือ
ไม่ <laughs> ครับ
MV เนี่ยตอนนี้ก็จะเป็นลายเนื้อเรื่องนะครับส่วนใหญ่นะครับผมส่วนจะถ่ายรวมกัน
อ่า ครับ
ส่วนมากจะไม่ค่อยมีใครได้พักเท่าไหร่ครับผมก็เต็มที่ไปด้วยกันครับ
ก็เหมือนกับว่ากับเพลงนะสนุกสนานชิลๆกันไปนะครับล้านลาล้านลานิดนึง
ชิลเหรอเหงื่อขนาดนี้ชิลไหมเนี่ย
เราต้องทำตัวให้ชิลสิสนุกสนาน
สนุกก็สนุกแต่ไม่ชิล
นะครับ ชิลกินน้ำก่อนกินน้ำก่อน
เหนื่อย เหนื่อยเพื่อได้ผลงานที่ดีมาให้ทุกคนได้ดูกันครับผมติดมือโอเคฟินิกโอเค
ครับผม
อกหักแล้วไง ก็ในเมื่อเธอไม่รักแล้วต้องเศร้าเรื่องไง อกหักแล้วไง